Oh, gadget!
เอาเลยครับวันนี้ก็มาอยู่กับรายการ Attack On Titan ที วี ดอท คอม นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นบ้าอะไรก็ไม่รู้ครับ มาเกรียนกันเกรียนไททัน วันนี้เราอยู่กับใครบ้างครับ
เนี้ย เดี๋ยว
อยู่กับ แนะนำตัวครับ
เอาเงียบ
เงียบ <laughs> คนนี้นะครับชื่อ
โอมค่ะ
ชื่ออะไรบอกไปดิ
โอมไอแหวน
พี่นัทครับ
ชื่ออะไรครับ
โอมครับ
โอ้
ชื่อโอม คนนี้อ่ะคนนี้อยู่ในท้องไหมอ๋อนัท
ผมชื่อนัทครับ นัท
อยู่
อ่ะแล้วคนเนี้ยนนท์ใช่ไหม
เชียบะ
อืม
ผมชื่อนาย
อ๋อ
แค่นั้นแหละ โอเค ไปแยกย้ายแยกย้ายทุย
ไป ไปลุยกัน ไปเกียนไททัน
ตามพี่เข้าไปตามพี่เข้าไป
เราไม่ตาม
ไปตรงนู้นเลย
เราไปทางไหนก็ได้ ที่เราชอบแย่งคน
โอ้โหโอ้โห
โอ้ผมขาว ผมขาวตัวดีเลย
ต้องเปิด เปิด เปิด
เดี๋ยวใช้โหมดอมตะ ไม่ใช่ละ ใช้โหมดเกียร์เนอร์ก่อน
เกียนเนอร์
กรูคือเกียร์เนอร์
เอาจะ
เอ้าวะ
เอา อะไรเนี่ย
หมด
โอ้โห ไททันไททันบอกว่ากูตายแป๊บ
อ๋อ
อื้อหือ
เยอะกันทั้งแมป
เกียนสัตว์
เยอะ
เอ้า ชิบหาย
อ้าว
<laughs>
ต้อง
What
เอาทำไมฉันทิ้งไม่ได้อะ
ไม่ไม่ ไป
โอเค เล่นต่อเลย เย้
ไปเจอกันที่ เอ่อ กลาง
ไททัน
เอ้ย ไททันหัว
น้ำเงิน
หัว หัวชมพูดีกว่า
เฮ้ยมันมีตัวคานตัวคานตัวคานมีอยู่ เดี๋ยวเราจัดการตัวคานก่อน
ไปไปเกียน
ก่อนที่เราไปเดี๋ยว
ไปเกียนตัวคานกัน เราบอกแล้ววันนี้เราจะมาเกียนนะครับ
จะแค่ตัวสีชมพูเหรอขอสีชมพูได้ครับ
เดี๋ยวเราขอไปเก็บตัวคานคนเดียวแล้วกัน เนื่องจากเราโหดมาก สวัสดีครับตัวคานครับ
เอ้ยไปกิน
<laughs> โอ้ น้องนี่เกรียนมากเลยนะ
เป็นไงตัวคานมันมุ่งหน้าไปแล้ว
นี่
จัดการตัวสีชมพูได้แล้วครับพี่
เจอเหยื่อแล้ว
เยอะ
เจอเหยื่อแล้ว เจอเหยื่อแล้ว พี่เจอเหยื่อ อ้าว ฟัก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
What the fuck
<laughs>
What the fuck
โอ้โหเนียนเนี่ยเนียนเนียน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตัวคานมันไม่นิ่งเลยวะ
โอ้โห ไททัน ไททันบ้าเลยวะเนี่ย
อ้าว
มาเนี่ย
วันนี้เราก็จะมาเกรียน
ก็
เกรียนบ้าเลยวะ
จะมาฆ่าไททัน
โดนลาดคิวมากกว่ามั้ง
โอ้โห อุ้ย
ลัดคิวโอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย
ตัวใหญ่ขออย่ามายุ่งกับแถวนี้ดิ
โอ้ย ตัวคาน
<laughs>
เฮ้ยถอยหน่อย อย่ามายุ่งกับแถวนี้ดิ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยถอยขอจากการมันอย่าให้มันหมุน
รู้ไหมไอไอตัวคานเนี่ยเป็นแป้ดุนแหนม
เฮ้ยตัวคานมันทับเรา
อย่าให้มันหมุน อย่าให้มันหมุนจะจัดการหน่อย
ตาย
ตายแล้ว โอ้
ออกไปจากมันออกไปจากมันดิออกไปจากมันไอ
ย
เอื้อ
เวร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเข้ามาใกล้มันบอกว่าอย่าเข้ามาใกล้มันจะจัดการมันก็ยิ่งเข้ามาใกล้นะ
มา
เอาเข้าไป โอเคนี่ไงตัวคานโดนเราฆ่าแล้ว
ขอจัดการตัวค้างก่อน
<laughs>
อ้าว จัดการไปเราจัดการไปแล้ว
พี่เป็นไงบ้างนะ
เอ้า
เราฆ่าไปแล้ว
บอกให้
ฆ่าไปแล้วเหรอ
พี่
เออ
part นี้เกรียนนะจ๊ะ part นี้เราจะมาเกรียนจ้ะ
อ่า มาเกียนนะ
เราสายโหดไม่มีใครฆ่าเราได้โอ้มีคนเล่นเป็นไททันด้วย
มาดิเว้ยเฮ้ย มามา
เอาเหรอ
มามา
แน่นะ แน่ใจนะโอ้
แน่แน่
ไหนๆก็เกียนละ
เดี๋ยวก่อน
แน่แน่มามา
เกียนได้ถึงที่สุดเลย
ชึบ
มา
ระวังโดนตุยตูดแบบไม่มีไอ้นี่นะ
เดี๋ยวโดนเอเลนต่อยสุด
ชึบจงนั่งชึบเป็นไง
มาแล้ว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 
เออเออ
พี่มาแล้วจ้ะ
พี่พี่
นี่นี่
เฮ้ยอยู่นิ่งๆไม่ได้เปล่าวะ
อ่าค่ายได้
เฮ้ยไททันตัวนั้นอ่ะอยู่นิ่งๆดิ
นี่นี่นี่สเต็ปสเต็ปสเต็ป
ตัวนั้นอ่ะ
มันคือสเต็ป
สเต็ปว่าอะไรเรา
สเต็ปใช่ไหมได้
ลองอยู่นิ่งๆดิเดี๋ยวจะมีอะไรหล่นมาจากบนฟ้าแต่อย่าให้ใครมาฟันคอนะอย่า
อ่าอยู่นิ่งๆ
อย่ามันเป็น
ให้ใครมาฟันคอ
skill มิกาสะมันคือ skill มิกาสะ
เฮ้ยมีคนเป็นไททันด้วยเนี่ยพี่ก็เป็นเหรอ
ไม่ใช่
ไอ้เกตเกต
เออตบ
ชึบ
นั่นคือใคร
ตบกระบาลแม่ง
เออตก
นี่แน่
ไม่ตกแมป แล้วตกแมป
ตบกระบาลแม่ง
พี่เป็นไททันเหรอ
ใช่ใช่เลย
พี่ผมขอเกียนมั้งเนี่ย
อึบอึบเออ
พี่อมเกียนบ้างขอเกียนบ้าง
นี่นี่นี่
เฮ้ยพี่ขอยิงสลิงไปที่คอหน่อย
อ้า
ไอ้วะเนี่ย
ไม่ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่เสี่ยงอ่ะไม่เสี่ยง
สลิงไปที่คอมันมันไม่ตายหร้อกเชื่อแล้วยิงสลิงไปที่คอมันไม่ตายหรอก
โอ
พี่ขอเกียนหน่อยดิ
ไม่ได้ครับมันต้อง
ไม่มีอย่างในท่านอื่นเกียนได้เกียนได้
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
ใส่ชุด
เกียนได้แต่เกียนให้ได้แล้วกัน
มันมีเกียร์แน่นอนเอเลนมาเอเลนมาข้างหลัง
เล่นเย็ดแค่ไหนวะ
ไหน
นั่นไง
ไหน เฮ้ยไอเด
นั่นน่ะ
<laughs>
เฮ้ยตัวคานตัวคาน
ไม่นี่นี่ เอเลนเย็ดแค่ก็ไปแล้ว
เฮ้ยเอเลนมา
เอเลนเย็ดแค่หายครับ
อย่าฆ่าพี่
เอา
ไอ้ฮัม
โอ้ย
ไอ้ลำไอ้ฮัม
ตายตาย
ไอ้เด
<laughs> ไอ้หำเอเลนตัวเล็กกับเปียกเนี่ย
เอ้ยขอฆ่าไททันแบบมีความสุขมาก
อะ
แค
โอ้นั่นไงไททันตรงนู้น
่
เฮ้ยเอเลน
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมได
เอเลนเราร่วมมือกันเปล่า
้
เอเลนแน่นอน
โอ้ยไอ้สัส
อะไรอ่ะโอ้มีไททันอยู่สองตัว
โอ้ เอเลนเย็ดแค่
เฮ้ยมีไททันต่อด้วย
พี่พี่พี่พิมพ์นี่พี่ต้องพิมพ์นี่
ไหนอ่ะ
R A
พี่จะได้เป็นไททันคาน
เฮ้ยอย่าพิมพ์
พี่พี่ใช้อาร์
อย่าพิมพ์
ซี
เออใครจะต่อวะ
เอออาร์ซีมันไม่ได้อาร์ซีไม่ได้
ใครจะต่อ
ต่อยโดนอ้าว กระเด็นเลยดูศพตัวเองครับ
เอ้ยเด้
เอเลนนะจริงมึงมาดิเอเลน
อย่าคิดจะมาซ่ากับผมนะ
มันใครวะน่ะ
เฮ้ย
เอลุยหัวแก๊ส
พี่ใจกล้องอะไรอัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องมันไม่เกี่ยวมั้ง น้องน้องน่าจะถามว่าผมใช้โปรแกรมอะไรอ่านนะ
โปรแกรม เออนั่นแหละ
เบดี้แคม
ก็มันเหมือนกับอะไร
Action มาพี่
เราใช้แฟบ
เอลุยหัวแก๊สโอ๊ย <laughs> โอ้โห
เราใช้แฟบ
เอรวยหัวเคนเอรวยหัวเคน
แต่จะเปลี่ยนกิวก่อนไหมน่ะ
เอรวยหัวเคน
ตอนนี้เราก็อัดอยู่เหมือนกัน
มาดิเอรวยหัวเคนโอ้ยโอ้โอ้มัวแล้วมา
ตรึบ
โอ้โห
พี่เดี๋ยวช่วย
ยา
เอรวยหัวเคน
เอเลนของหมดดีเอมันวิ่งเร็วนะพี่ พี่มาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ใช่ มันวิ่งเร็ว
เอรวยหัวเคนมึงอย่า
เฮ้ยมันมีไททันวิปริต
โอ้ my god
มันมีวิปริตด้วย
เอเลยหัวเคน
เออ
ระวังเครื่องจักรสังหารออกลงนะ
ไม
เครื่องจักรสังหารออกโรงแน่
่ ไม่โดนหรอกเอรวยหัวเคนนะ
เฮ้ยใช้เอเลนได้เหรอวะ
มิสควยหัว
เขาเขาเริ่มปรับแล้ว
โอ้โห
ใช้เอเลนได้ไง
เอเรนเย็ดแค่มันมาแล้วเย็ดแค่โอ้โอ้
มันใช้เอเลนกันได้ไง
my god โอ้ ดับเบิลสอง
พี่ต้องรู้จักไอเดไอเดเดนะพี่
ตายคาที่
ไอเดมันเกลียนอย่างนั้นตั้งแต่เด็กแล้ว
เนี่ยเราใช้เอเลนไม่ได้แล้วมันกระโดดเตะโอ้
ก็จะใช้เพื่ออะไรล่ะครับเป็นโง่
อันแบนดิ
เอเรนหัวเคนเอเรนหัวเคน
อันแบน
แน่จริงมาเอเรนหัวเคน
อันแบนห้า
ไม่ได้ยอม
อ้า
แปลงร่าง
อย่าทำอ่ะ
อันแบนอะไรอะเมื่อกี้เราเข้าไปแล้วอ่ะเห็นว่าเห็นเลขไหม
โอ้
เอเรนหัวเคน
ไอเดอย่าไล่ข้าอย่างนั้นอ่ะ
อ้า
อ้าวมีไททันสามตัวเหรอลุมไททันเอเลนเหรอ
เฮ้ยกดบล็อกยังไงวะ
เฮ้ย
เอเรนหัวเคนโอ้ย
โอมโอม
fuck
<laughs>
fucking ครับงานนี้นี่
เอรวย
ตบกระบาลเดี๋ยว
หัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเด็กเวท นี่ โอ้ย ไอเรือหัวเคนตบกระเด็น
เอรวย
นี่
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
หัว
ผมมีของขวัญจะไปส่งหน้าบ้านแล้วหน้าหน้าตาพี่เลย
มาว่ะ โอ้ดูดูดู
ส่งที่ขายพี่
เอรวยหัวเคนครับ
เออ
เอ้ยลูกไอ้หัวแคน
อย่าผวนนะเว้ย
เอเลนวะ
ว้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอเรือหัวเคน
สมูทโดนดาวิโด
สนุปด็อกสนุปด็อก
เฮ้ยไอ้นักได้ไอ้นัก
ตืด
สวัสดีครับ
ตืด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 
อะไรต่อยไม่โดนหรอก
ตืดตืดตืด
เอื้อ
ไอ้เดเราร่วมมือกันเด
โอ้ ไททันเมายา เออ
สวัสดี
ไม่อยาก
สวัสดี
หวัดดีหวัดดี
ใช้เอเลนทำไมกูใช้เอเลนไม่ได้
ไอเรือหัวเคน
ทำไมเราใช้เอเลนไม่ได้ครับ
จะจับกูแล้ว โอ้ย
ทำไมกูใช้เอเลนไม่ได้เลย
ไอเรือหัวเคนไอเรือหัวเคน
วันนี้
ต้องล็อกเป้าหมายก่อนเอาชิบหายชิบหาย
จึ๊บ
ปัง
เป้าหมายอันตรายเออบิดได้เลยกู
ล็อกเป้าหมายไว้ที่สามนาฬิกา นั่นหนึ่งสองสาม
ผมนี่บินได้เลยครับ เอ้ยมีคนเล่นเป็นไททันด้วยตรงนี้
ใคร เฮ้ย
เทปดูหน่อย
โอ้โห เซนเซอร์ เฮ้ยไอเรือโอเคมาแล้ว
เอรวยหัวเคนเอื้อบินกลางอากาศ
โอ้ย
เอื้อ
โอ้โหไอเรือหัวเคน มิคซวยหัวขะ
โอ้
มีกระสังหัวไว้
เดี๋ยว
โอ้ย
ฮะ ผมช่วยผมตามพี่ผมตาม
ไอชิบหายวิ่ง
ไม่ช่วยช่วย
โอ้ย เฮ้ยหมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว
ให้รวยหัวเคนนะครับ
มึงตาย โอ้ย กระเด็นเลย อือหือนี่คือความความเกรียนของเรา
เออ
มาให้ฆ่าให้ท่านริบลิตฆ่าเอเลนได้
นักนักสู้นะ อืมเกรียนกันต่อครับจังหวะนี้เฮ้ยจะไอ
โอเค
แป๊บออกเข้าใหม่ก่อนจะ
ไม่ฆ่าไม่ฆ่าครับ
เออ
เป็น
ไม่ฆ่าครับ
ไม่ได้แดกไม่ได้แดกโอ้ย
เอ้ยไอ้นัทไอ้นัทอยู่ตรงนู้นไอ้นัทอยู่ตรงนู้นไอ้นัทอยู่ตรงนู้น
เอเลนตบกระเด็น
ไอ้นัทอยู่ตรงนู้นไอ้นัทอยู่ตรงนั้นไอ้นัทอยู่ตรงนั้นนั่นอยู่นั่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 น
เออชิบหายแล้วกู
ถ่ายรูปกับนาย
ชิบหายแล้ว
มา
ไม
เข้าให่ม่แล้ว
เอเลนเตี้ยกว่าไททันได้ไง
เจอความเกรียนแน่เลย
โอเคเราปิดรายการของเราไปแล้วนะ
โอเคครับ
อืม
อือหือ มันมากครับจังหวะนี้
เติม
โอ้เขาเรียกว่าโอ้โอ้
เติม
ไม่อย่าทำกูโอ้ my god
ไม่รู้จังหวะนี้โอ้ไม่โดนครับ
เออ
เคยเคยเห็นแต่ท่านรู้เสาไหม เคยเห็นแต่ท่านรู้เสาไหม แต่ท่านกับ
คือใบเขียวเอ้ย
แต่ท่านดาวเสาร์เคยเห็นไหม
สามตัวแล้ว
เนี่ยใครใครอยากเห็นมันมันมาดูมาดูถ้าท่านกระเด้าเสาโอ้โอ้
ไหนไหนไหน
เออ ไอ้ทุกคนเรามีอะไรจะให้ฟัง
ไหว
เอาชิ
เงียบ
อ้าวชิป
บหาย
เงียบก่อนเงียบเงียบหน่อยเรามีอะไรจะให้ฟัง
อืม
อย่าหลอนหลอนดิจอ
มามาอย่าฆ่านะอย่าฆ่าพี่นะ มารวมกันตรงกลางใครอยากดูมาเลยครับ
นี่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 ต้องดูอันนี้
นี่ต้องที่นี่ที่เดียว
นี่ต้องแบบนี้ นี่ต้องทำแบบนี้
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้เลยนะ
เอ้ยหยุดหน่อยคนที่เป็นไททันเอเลนอยู่หน่อยดิ
หันมาทางนี้หน่อยหันมาทางนี้หน่อยหันมาหาเราหน่อยเฮ้ยพี่พัด
โอ้โอ้ โอ้ย
คนเข้าข้างไททันด้วยวันแรกเนี่ยคนที่เข้าข้างไททัน
โอ้ยบ้า ความเกรียนอยู่ที่ไหนเราจะไปหามัน โอ้โห โอ้โหมองดูครับ
แต่ท่านเอเลนมาหาเขาหน่อยดิ
นี่ดูดูเออ
ท่านมานี่หน่อย เอเลน
เฮ้ยช่วยเราด้วยไม่ข้างหลังเรา
โอ้ my god โอ
ไม่
้
ไม่ไม่ไม่ เฮ้ยเจ้าเฮ้ย
โอ้โห
เจ้าเออ
โอ้ my god
โอ้ย
ทำไมแปลงร่างเป็นเอเลนได้
โอ้ my god โอ้โอ้
ครูประจำชั้นคือใคร
เตรียมตัวระวังตาย
โอ้ย
ร่างเป็นเอเลนได้ไง
กระเด็น
เอ้ยนายมานี่หน่อยนายมาหาเขาตรงนี้หน่อยคอนสีแดง แล้วก็ทีเขาจะไปด้วยไปด้วย
ไหน
เราขอนั่งก่อน
R I P เอา
ไปด้วย
อะไร
เอาชิบ
ไปด้วย
อ้าว
โอ้โหความเกรียนอยู่ที่ไหนพวกเราจะไปหามันนะครับ
อะไรอะไรไม่โดนเออตายยี่ห้า
อย่าทำพี่เลยน้องมันไม่ ขาดกระเด็น
เกิดความสับสน
ยี่ห้า
อาร์ ไอพี
ตลอด
ไอเดย์อยู่นิ่งๆดิ เขาบินเป็นไล่เลยเลย
ชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไร
โอ้ my god อย่า อย่าเลยน้องมันไม่ดี มันไม่ดี
เดี๋ยว ขออัพโหลดก่อนนะคะเป็นไ
no อย่า
ไอเด
ง
ย์ ไปอยู่แล้วไปแล้ว ปิ้ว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 โอ้ย
ขอ
อืม
โอ้ย
อัพโหลดอะไรบางอย่างก่อนนะ อย่าเพิ่งมาเตะเราเออ
เฮ้ยอย่ากวนพี่นะ กำลังมันอยู่เลยตอนเนี้ย อือกำลังมันอยู่เลยเนี่ย แน่แน่ดูดูสเต็ปขั้นเทพ
ปล่อยแล้ว
อ๋อ
ไอ้นายมานี่นะนาย
ไททันตายคาเสาครับ
นายมานี่มา
ออกข่าวช่องเจ็ดแน่งานนี้ นี่ดูดูดู
อ๋อนี่ดีนะ
นี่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  โอ้โห
ไหน
มันมากครับจังหวะนี้
อยู่นี่ไปไหน
เออได้ได้เอ้าไปไหนล่ะ
โอ้
ไปไหนอยู่นี่
เฮ้ย ทำไรทำไร ทำไร
นายอยู่นิ่งๆนายอยู่นิ่งๆ
เออ พอดิ
ยังไม่ทันก่อ
โอ้
พอดิ
ไม่โอ้ยอย่า
ไปเลย
นี่ค่ะ
โอ้โห
อะไรนะ
เกลียดมากเอ้ย
มันเตะเราอีกแล้ว
ค่ะ
ไม่รู้
อาร์ ไอ พี ครับ อาร์ ไอ พี อย่างเดียวครับสถานี
เล่นดีๆเหรอไหม
สถานการณ์นี้ ไม่ได้เด็ก
เด้ ไอ้ไอ้นายนายอยู่นิ่งๆนี่เขาลาก เล่นน้ำแล้วเนี่ย
เราได้ยินเสียงเตะเต็มหัวเลยตอนเนี้ย
ปึ้งปึ้งปึ้งอยู่อยู่นิ่งๆก่อนนายอยู่นิ่งๆก่อน
<laughs>
หวนหวนไปเลยแหละ ไปเลย
ใช้ skill เอ้ยใช้เอเลนไม่ได้เอเลนเย็ดเค อืมมาปิดคลิปปิดคลิป วันนี้เกรียนพอแล้วมั้ง โอ้โห เกรียนมาก เจอกันตรงกลางนะจ๊ะ แม่สาวน้อย อ่ะ
ไม่พี่ไม่ถ่ายสดเลยอะ live stream
โอ้โห live stream
ย้อนหลังย้อนหลังลิฟ ไลฟ์ มีแน่
ได้หมดถ้าสดชื่นอ่ะ มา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 ปิดคลิปปิดคลิป
เออ ไอเด
นี่นี่
ไม่ใช่ไอนายอยู่นิ่งๆดิ คนดีมากอย่างนี้เนี่ย
ไปรอเราด้วย เรากำลังตายอยู่
โอ้โห อือหือ อือหือ
เออ เอ้ยเล่นดีๆเถอะไหม
ยังอีก ยังอีก
สลายเกียวอะ
โอ้โห
เออ โหยหัวแล้ว
เฮ้ยมันมานะเฮ้ยชิบหาย
พอ
โอเคครับ
รำคาญ
สำหรับวันนี้ครับ
เสียงดัง
โอ้โห
นะครับ มาครับ มาครับ มาเลยครับ
สำหรับวันนี้ครับ มาเป็นคลิปอีก ขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับเรียนพอแล้ววันนี้ บ๊ายบาย บาย